สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ท่าเทียบเรือ ตำมะลังนะฮะ ตำมะลัง Port สตูล Province Southern Thailand นะครับ เป็น ด่านตรวจคนเข้าเมืองสตูลด้วย แล้วก็ เป็นท่าเทียบเรือตำมะลัง เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ประเทศมาเลเซีย หรือว่าเกาะ Lungkawi นะฮะ วันนี้SunitJoได้มีโอกาสได้ไป เยือนเกาะ Lungkawi อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคณะ สมาคมผู้ประกอบการอาหารนะฮะแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จอดรถไว้ด้านนู้นนะครับ ที่ที่จอดรถค้างคืนได้นะฮะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ จอดรถไว้นะครับ แล้วก็ข้ามเรือไปนะฮะ3 วัน 2 คืน แนะนำให้ใช้พาสปอร์ตนะครับ แนะนำให้ใช้พาสปอร์ตเพราะว่าจะ ดีกว่า boarding pass นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า boarding pass ทำได้หรือเปล่าที่นี่นะฮะจะมีท่าเรือ เฟอร์รี่นะครับ แล้วก็ จุดจำหน่ายตั๋วนะฮะ นะครับ อันนี้คือบรรยากาศ ภายใน เรือเฟอร์รี่นะฮะ นี่ครับจำหน่ายตั๋วเรือเฟอร์รี่ ticket สตูลเฟอร์รี่ Lungkawi Ferry Service Southern Ferry Service มีหลายบริษัทนะฮะ เอาตั๋วอันนี้มาติดกระเป๋านะ ติดกระเป๋า นี่ครับอ๋อมีแลกเงินตราต่างประเทศด้วย จะมาของเกาะเลยเหรอ
ฮะ
จะมาของเกาะเลยเหรอ
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวพอเวลามันไม่พอไม่รู้ไป
อันนี้ละเท่าไหร่
เพราะว่าไปใช้บัตรเครดิตก็ชาร์จอยู่แล้วเราแลกถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดเราก็มาแลกคืนเงินเขาให้เท่าเดิม
อันนี้10 บาทป่ะ19 บาทเท่าไหร่
ได้8 5
อ๋อไม่ได้ถูก อ๋อแล้วค่าเงินเราแข็งขึ้นสิถูกไหมเมื่อก่อนมัน10อ่ะ ค่าเงินไทยแข็งขึ้นหรือเปล่า เมื่อก่อน10นะตอนนี้เหลือ8กว่านะฮะแสดงว่าค่าเงินของเราแข็งขึ้นนะฮะ นี่ครับโอ้มีกระเช้า หรือเราจะไปขึ้นกระเช้า cable car ด้วยนะครับ อันนี้เป็นบริษัททัวร์นะตรงท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ
กูจะได้500พอแค่นั้นจะรู้ละว่าคนนี้ก็มีแล้วคนนี้ก็มีแล้วคนนี้ก็มีแล้ว
ไหนดูเงินมาเลยดิไหนดูเงินมาเลย อ๋อนี่เงินมาเลยแบบนี้เงินอังกฤษนะครับอ๋อแบบนี้นะฮะ โอ้ใบ50นี่คือ50ก็คือ500
ไม่5 50 8 5 40
ก็ตีว่าประมาณ500ก็สมัยก่อนมัน10 บาทนะฮะ
บ้านเขาแพงกว่าเราบ้านเรา8 บาทใช่ไหม
ของเขาแพงกว่า
ถ้าเราไปใช้เงินไทยเราจะขาดทุนถ้าเราแลกจากนี้เราได้กำไร ยังไม่หมดก็มาซื้อไปแลกเผื่อไปก่อนเชิญ
โอเค ไหนบัตรอะไรขอดูหน่อย บัตรอะไรขอดูหน่อย
อะไรนะคะ เป็นตั๋วเรือค่ะ
อ๋อบัตรโดยสารตั๋วเรือ อันนี้ boarding pass
ใช่ก็คือทุกคนต้องมีคู่กัน
เข้ามาเลยเข้าลังกาวีเหรอ
ใช่ก็คือลงเรือเนี่ย
แค่ตรงนี้ใช่ไหม
โอเคครับผมทุกท่านนะครับ ตอนนี้พาสปอร์ตของท่านสแตมป์หรือยังครับสแตมป์แล้วเก็บใส่กระเป๋าไว้ให้ดี เราจะใช้อีกครั้งของประเทศมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวก่อนลงเรือนะครับ น้องสวยๆข้างหน้าสองคนนี้นะครับ จะยืนแจกตั๋วลงเรือนะครับ ท่านจะได้รับท่านละ2ใบ จะเป็นใบนี้ boarding pass แล้วก็ใบนี้ใบที่เป็นเล็กที่นั่งเรือนะครับซึ่งเล็กที่นั่งเรือของทางของเราในตอนนี้นะครับ จะอยู่ส่วนหัวเรือนะครับ รับ2ใบนี้ ใบนี้เจ้าหน้าที่จะเก็บก่อนลงเรือ ส่วนอีกใบนี้เก็บไว้กับตัวนะครับ เดี๋ยวลงเรือกระเป๋าใบเล็กๆนะครับแนะนำว่าติดตัวไว้ดีที่สุดนะครับใบใหญ่ๆเดี๋ยวเรามีที่วางให้น้องสองคนนะครับไปกับมาก่อนนะครับ โอเคครับผม รับท่านละ แบบนี้นะครับเป็นคู่เลยครับผม
เดี๋ยวเราไปลงเรือกันนะครับเรือเฟอร์รี่ด้านซ้ายมือนะครับเป็น Lungkawi Ferry Service นะครับ นี่คือท่าเรือตำมะลังนะครับจุดจอดเรือเฟอร์รี่ครับ นู้นด้านหน้านี่จะเป็น ออกทะเลอันดามันนะฮะ ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำจะขุ่นนิดนึงนะครับ ต้องออกหน้าน้ำนอกนู้นน้ำถึงจะใสนะครับ นี่ครับเราจะไปเรือ Lungkawi Ferry Service SDN นะครับ
เก็บรุ่นอยู่ไหน
เก็บในเรือ ให้มันเก็บมั้ง ใจลุ่ม
ไปแล้วครับโอ้ย เรือเหล็กฮะขนาดใหญ่นะครับมีแอร์ด้วยนะ คาดว่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงเศษนะครับ โอเค
นะครับ boarding pass นะครับ boarding pass หยิบให้เขาเลยโอเคครับผมอ่ะตามน้องเข้าไปเลยครับไปด้านล่างเลยครับ
โอ้จะมี2ชั้น ด้านล่างเลย ด้านล่างเลยครับโอ้โหนี่ครับ นั่งตามสบาย นั่งไหนก็ได้ใช่ไหม โอเค นั่งไหนก็ได้ป๋านั่งมาเลย รู้สึกว่าราคา350 บาทนะครับ ค่าเรือนะฮะ ไม่ร้อนเรามีหลังคาครับ Lungkawi Malaysia นะครับครับมาถึงแล้วครับลังกาวีนะฮะนู้นตรงนู้นจะเป็น ไฮไลท์นะฮะเป็นนกเหยี่ยว กลางปีกด้านนู้นนะครับ ก็ผ่านตรวจตม.มายุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาระบบ ก็ ช้านิดนึงนะฮะ ตรวจเสร็จแล้วก็ผ่านมาตรงนี้จะเป็นห้างนะฮะ ดิวตี้ฟรีคล้ายๆดิวตี้ฟรีนะครับ Duty free Selamat datang ด้านนู้นครับ เวลาที่มาเลเซีย เวลาที่ลังกาวีห่างจากประเทศไทย1 ชั่วโมงนะครับไม่น่าเชื่อครับนั่งเรือมา1 ชั่วโมง เวลาห่างกัน1 ชั่วโมงเหมือนกันครับ SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับเราข้าม ด่านตม.มาแล้วก็จะมาเจอแบบนี้ครับคล้ายๆกับห้าง เล็กๆห้างหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีร้าน KFC นะครับที่ลังกาวีครับ แล้วก็จะมีบริการแท็กซี่ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสนะฮะจอดรออยู่ด้านโน้นนะครับเพื่อไปที่ เคเบิลคาร์นะครับกระเช้า ซึ่งสูงที่สุดใน ลังกาวีนะฮะ ตรงนี้เป็นบริษัททัวร์นะ บริษัททัวร์ต่างๆนะฮะ ดำน้ำดูปะการังก็มีนะ บัตรตั๋วเรือตั๋วอะไรมีอยู่นี่นะครับ อยู่ใกล้กับท่าเรือเฟอร์รี่เลยครับ ที่ลังกาวีมีรถเช่านะครับบัตร ใบขับขี่ไทยสามารถใช้ได้นะครับ
Abang dia minta 100.
ก็เช่าตอนนี้ประมาณ 600-700 บาทแล้วนะครับเมื่อก่อน 500 นะครับตอนนี้วันละ 800 บาทนะ สามารถเช่าขับได้เลยนะครับสำหรับเกาะลังกาวีนะฮะ อ๋อเนี่ยรถบัสของเรานะ เก็บกระเป๋าก่อน นี่กระเป๋าผม นี่เลยครับ
ครับ การเรือครับผม44ที่นั่งครับเขาไว้ได้เลยนะครับ
ป๋านั่งนี่ อะไรเนี่ย
ไม่รู้เขาเห็นผมหน้าตาดีเขาส่งให้ผม
ว่าเขาไม่ค่อยหน้าตาเดียวยังไม่เอาเลย ไม่เอาคนขี้เหรอเปล่าวะ เอามาแล้วอ่านไม่ออก
ก็นะครับ อันดับแรกเลยเดินทางมาจากสตูลนู้นเลยฮะนะครับน้องสองคนนะครับเป็นน้องนักศึกษาฝึกงานนะครับก็นะครับจะมาช่วยดูแลนะครับพวกเรานะครับที่นี่คือเกาะปลอดภาษีถ้าจะมาช้อปปิ้งก็ต้องที่นี่ซื้อของหนักบอกน้องได้เลยครับน้องใหม่ครับผมยืนโชว์ตัวหน่อยครับ นะครับอีกคนน้องบิวครับ อันนี้น้ำหนัก80กิโลนะฮะ ส่วนอีกคนนึงนะครับก็ผู้จัดการของเราทริปนี้ถือตังมาทั้งหมดนะครับชื่อว่าบังมันนะครับ ตังไม่พอก็บอกทุกท่านบอกคนนี้ได้ฮะ
คนไหนถือตังมา
คนนี้ฮะคนนี้ นะครับ
ไม่ที่เปรียวเลย
<laughs> ส่วนผมมีชื่อว่านินจานะครับก็จะเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวทุกท่านนะครับโอเคครับผม นะครับมองดูด้านขวาด้านซ้ายมือของท่านนะฮะ ด้านซ้ายมือนะครับ จ้านะครับซ้ายมือเมื่อก่อนทะเลติดถนนตรงนี้ฮะเขากำลังสร้างสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับมองป้ายโครงการที่อยู่ด้านขวามือครับผมถมทะเลเป็นกิโลเลยฮะนี่ฮะป้ายโครงการมหาทาวเวอร์กับมหาซิตี้กำลังสร้างอยู่เดี๋ยวปีหน้าท่านมานะครับประมาณกลางเกือบปลายปีนะครับตรงนี้จะเสร็จนะครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเกาะลังกาวีนะครับถ้าโอกาสหน้ามานะครับอย่าลืมนะตรงนี้ปีหน้านะครับปีหน้านะครับ โอเคครับผมบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับในรถคันนี้อยากให้ทุกท่านได้มาเห็นหน้าเขาไม่ใช่คนธรรมดาฮะเขาเป็นบุคคลสำคัญของเราในทริปนี้นะครับขอเสียงปรบมือนะครับคนขับรถของเรามาโชว์ตัวหน่อยฮะ ไม่ต้องนะชื่อว่าบังจีมันนะครับตบมือให้หน่อยครับจีมันนะฮะ บังจีมันนะครับ นี่ <laughs> นะครับคนนี้ภรรยา4คนฮะ ถ้าคุณมีเมียครบ4อย่ามาคุยกับคนนี้ จริงๆครับผมนะในประเทศมาเลเซียที่นี่สามารถแต่งงานได้4คนจดทะเบียนสมรสได้ทั้ง4ท่านทราบไหมครับว่าผู้ชายเนี่ยนะครับการแต่งงาน4มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีฮะนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกได้กล่าวไว้ว่าการแต่งงาน4คนเนี่ยนะครับคุณจะได้กำไรมากนะครับพูดถึงว่านะครับถ้าเราแต่งงานคนเดียวจะเกิดการผูกขาดไม่มีการแข่งขันทางด้านบริการ คุณแต่งงาน2ปุ๊บงานบริการของคุณจะยิ่งดีขึ้นจากที่เขาด่าคุณเขาจะเริ่มไปด่าคน2คนแล้วก็มาแข่งขันให้บริการเราพอมี3คนฮะโอ้โหการบริการจะยิ่งนะสูงขึ้นเลยนะครับแต่ว่าการลงทุนประเภทนี้ความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ แนะนำว่านะครับควรศึกษาก่อนที่จะลงทุนนิดหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคครับผมนะฮะ อันนี้นะฮะอย่างที่ผมว่านะครับความเสี่ยงสูงนะฮะการลงทุนแบบนี้นะครับโอเคครับผมที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับท่านเห็นโรงแรมอันนี้นะฮะอันนี้คือโรงแรมของรัฐบาล อันนี้นะครับผมบอกได้หนึ่งนะฮะว่านี่คือโรงแรมระดับ4ดาว แต่ว่าเราจะพักคืนนี้ระดับ10ดาว นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ฮะโรงแรมของเราคืนนี้จะเป็น10ดาวจริงๆหน้าโรงแรมมีขายไก่ย่าง5ดาว2เจ้า2เจ้าก็10ดาว นะครับจะเป็นอีกโรงแรมหนึ่งนะฮะอีกโรงแรมหนึ่งเพราะว่าโรงแรมแห่งนี้นะครับตามเดิมเนี่ยเราจะ booking โรงแรมแห่งนี้แต่ว่านะครับโรงแรมนี้คือโรงแรมรัฐบาลนะครับงานของเกาะลังกาวีเนี่ยนะครับลังกาวีผมบอกนิดหนึ่งว่านะครับในประเทศมาเลเซียทั้งประเทศที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศมาเลเซียนะครับคนจากข้างนอกอย่างละหน่วยงานรัฐบาลถ้าจะมาจัดงานอีเวนต์งานประชุมทุกอย่างเขาจะเลือกลังกาวีดังนั้นรัฐบาลเลยตัดสินใจสร้างโรงแรมเพราะว่าโรงแรมอื่นเนี่ยการที่จะ booking เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากถ้าช่วง high season เนี่ยโอ้โหโรงแรมจะไม่ว่างทีนี้นะครับรัฐบาลสร้างโรงแรมนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับรัฐบาลงานของรัฐบาลลงที่นี่หมดเลยดังนั้น ปุ๊บนะครับคนทั่วไปฮะการที่จะเข้ามาเช็คอินในโรงแรมนี้นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับถ้า 100% คุณจะได้ประมาณ 2% เท่านั้นเองในการที่จะเข้ามาเช็คอินนะครับดังนั้นเนี่ยยากนะที่จะเข้ามาพักในโรงแรมนี้นะครับซึ่งถ้าโรงแรมระดับ 5 ดาว 4 ดาวของเกาะลังกาวี
สกายเล็ก เดี๋ยวเราไปเข้าสกายเล็กกันนะครับ นู่นกระเช้าอยู่นู่นครับ Lungkawi Cable Car
นั่งก็ได้แถวนึงเนาะ มาเร็ว สองเดี๋ยวมีสองชุดไปมา เดี๋ยวมีอีกสอง นั่งแล้วเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น Thank you.
โอเคชุดนี้เข้ามาก่อนเลยครับนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับ
เดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากันนะครับ Lungkawi cable car สูงที่สุด ในลังกาวีนะครับ
นี่เดี๋ยวไปเรียนทุกก่อนนะครับเดี๋ยวสกายโดมเราไม่ต้องเข้าเรียนออกมาเลย
ใช่ดู Yeah.
5 เหรียญเดินถ้านั่งไอ้นั่น15
ออกมาแล้วครับ ยอดเลย
เดินขึ้นเดิน
เมื่อกี้หมอกมันปกคลุมเนาะ
การปิดด้านโน้นนะครับตอนนั้นมาปิดอยู่นะครับ
ไม่เสร็จนะตอนที่เรามา
ปิดปรับปรุงเฉยๆครับตอนนี้ก็สร้างมานานแล้วครับ ตอนนี้ก็เปิดใช้บริการได้ปกติครับ ถ้าจะเดินก็5 ริงกิตนะถ้านั่งรถรางลงไปก็15 ริงกิตนะ ประมาณ150 บาทครับ เดี๋ยวเราไป ที่พักเลยใช่ไหม
ไปตลาดกัวค่ะช้อปปิ้ง
ตลาดกัวก่อน นี่ครับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ Lungkawi เคเบิลคาร์ มาเลเซียครับ กับบรรยากาศแบบชิลๆนะครับ สถานีแรกก็คือตรงนี้ครับคนไม่ค่อยจะจอดเท่าไหร่ไม่ค่อยขึ้นไปชมเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่จะไปด้านนู้นนะ ด้านบนนู้นครับ สถานีนี้ลงไหม ไม่ลงอ่ะ ลอกใหญ่มากเลยนะ
มันกระเช้า VIP โซฟาเป็นโซฟาข้างล่างก็ใช้กัน
อ๋อ VIP ฟืบโอ้โหจังหวะเวียง มาแล้วครับถึงทางดิ่งแล้วนี่ครับจังหวะเวียงครับดูครับโอ้โห สูงที่สุดนะครับตรงนี้ครับ ไฮไลท์ตรงนี้ครับดิ่งที่สุดครับชันที่สุดครับ80 องศาด้านนี้ครับ ความสูง700 เมตรจากระดับน้ำทะเลครับ เขาบอกว่าสูงเท่ากับตึก ปิโตรนัส2 เท่านะครับ ตรงนี้จะเป็น harbor ที่จอดเรือนะครับ The Yacht นะมีร้านอาหารมีโรงแรมที่พักด้านนู้นครับ นี่ครับไต่ระดับลงมาเรื่อยๆครับ สำหรับที่นี่เขาจะปิด ซ่อมแซมไปเลย1 ครั้งนะครับเดือนเมษายนนะผมบอกนะ เดือนเมษาประมาณกลางเดือน วันที่15 เมษายนจนถึง15 พฤษภาครับ ประมาณเกือบๆ1 เดือนนะฮะ ซ่อมแซมสลิงอะไรพวกนี้ครับ เปลี่ยนสลิงครับ เช็ค เป็นประเทศออสเตรียนะครับที่สร้าง ประเทศออสเตรียยุโรปนะ ที่นี่เขาจะไม่ใช้การตัดต้นไม้นะครับ ไม่ใช่การตัดต้นไม้เพื่อสร้าง ตอม่อนะครับ มีตอม่ออยู่สังเกตมีอยู่อันเดียวตรงนู้นครับแล้วก็ด้านบนเลยนะครับ เขาบอกว่าใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับในการขนของขึ้นไปทำนะครับ ก็ไม่ทำลายระบบนิเวศนะครับ รู้สึกหูอื้อนะฮะต้องปรับระดับความดันด้วยการกลืนน้ำลายนะครับ นี่ฮะ ก็คุณจะได้มาก็มันเยิ้มออกไปนะไปขึ้น สกายบริดจ์นะสกายบริดจ์ด้านบนนะครับ ก็ได้เหงื่อกันไปตามๆกันนะฮะทริปนี้โหดมันฮามากนะครับกับ การท่องเที่ยวลังกาวีนะ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ สุดยอดครับ